พูดถึงว่า พิจารณาจิตที่ขณะที่ เป็นขณะที่ลุ่มหลงยังไงหรือเปล่า
คือการพิจารณาโมหะนี่นะพิจารณาทั้งภายในด้วยพิจารณาทั้งภายนอกด้วยถ้าขณะหลงจริงๆพิจารณาไม่ได้ครับ มันต้องขณะที่ไม่หลงอ่ะจึงพิจารณาได้ ตอนอกุศลจิตเกิดเนี่ยมันมีปัญญาอะไรไหมครับถ้าความหลงเกิดเนี่ย รู้อรรถรู้ธรรมไหมไม่รู้ เพราะฉะนั้นไอตอนที่มีสติมีสัมปชัญญะนี่แหละครับให้พิจารณาโมหะเอาไว้เถอะครับ พอกพูนอุปนิสัยที่จะเห็นโทษของโมหะเอาไว้ตั้งแต่ต้นให้ดีๆก่อน ไม่รอให้โมหะมันเกิดก่อนนะครับแล้วค่อยพิจารณาไม่ใช่อย่างนั้น
ขอการนะที่บอกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย ที่บอกว่าจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะจิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะจิตมีโมหะก็รู้ว่าจิตมีโมหะ แต่บอกว่าถ้าหากว่าอกุศลเกิดแล้ว สติไม่เกิดเนี่ยแล้วเราจะพิจารณาจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานได้ไง
ถ้าหากว่าเราเอาสูตรนั้นมาใช้ก็ควรจะเอามาทั้งสูตรแต่ผมจะยกมาเฉพาะส่วนที่เป็นโมหะ เมื่อจิตมีโมหะก็รู้ชัดว่าจิตมีโมหะเมื่อจิตปราศจากโมหะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโมหะ ถ้ารวบไปตอนหลังบอกว่าพิจารณาเห็นจิตเหล่านี้เป็นภายในบ้าง พิจารณาเห็นจิตอันเนี้ยเป็นภายนอกบ้างพิจารณาเห็นจิตทั้งสองอย่างที่ว่าเนี่ยทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นแห่งจิตชนิดนี้บ้าง พิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมของจิตชนิดนี้บ้างพิจารณาเห็นทั้งธรรมดาทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมของจิตนี้บ้างย่อมอยู่สติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่ากายนี้มีอยู่เพียงสักว่าเป็นที่อาศัยรู้สักว่าเป็นที่อาศัยระลึก เธอเป็นผู้อันตันหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว ทีนี้ถามว่าโมหะเป็นขันธ์ไหมครับ เป็นอะไรขันธ์วันสังขารขันธ์ก็ขึ้นชื่อว่าขันธ์ก็เพราะเป็น กองทั้งที่เป็นอดีตอวิชชาที่เป็นอดีตวิชาที่เป็นอนาคตอวิชชาที่เป็นปัจจุบันอวิชชาที่เป็นภายในอวิชชาที่เป็นภายนอกเป็นต้นเนี่ยต้องเอามาพิจารณาทั้งหมด ไม่ใช่ต้องรอให้เกิดก่อนนะแล้วพิจารณานี่แย่เหมือนกันนะครับ ผมถ้าจะกำหนดโพธพารมบางอย่างผมน่าจะชาตินี้ไม่ได้กำหนดแน่ ถ้ากำหนดโพธพารมบางอย่างนะเช่นไปกระทบหญิงเนี่ยนะครับต้องสังฆาทิเศษแน่จึงจะได้ระลึกรู้อันนี้แย่นะครับเสียหายมาก สิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นการเข้าไปพิจารณาไม่ต้องรอให้เกิดก่อน แต่เป็นการเข้าไปพิจารณา ยกตัวอย่างเนี่ยเด็กๆเนี่ยนะครับอย่างพระอรหันต์ที่มีอายุ7 ขวบแล้วบรรลุเนี่ยนะครับ ถามว่า ท่านต้องแก่ต้องตายก่อนไหมท่านจึงจะมองเห็นความแก่ความตาย ท่านต้องเขาบอกว่าบางองค์เนี่ยท่านบอกว่า ท่านเนี่ยนะกามราคะไม่เคยเกิดเลยในชีวิตของท่านโดยแม้ที่สุดในความฝันว่างั้นเถอะ ที่พระทัพพมัลลบุตรนะบอกแม้แต่ฝันท่านยังไม่เคยเลยอ่ะเป็นยังไงว่างั้น แต่ไม่ใช่ว่าท่านไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้นะ ท่านรู้หมดแหละ ท่านไม่ต้องไปเกิดก่อนแล้วค่อยพิจารณาเพราะฉะนั้นมันหยั่งถึงได้ด้วยปัญญานะครับ อานุภาพของปัญญาเนี่ยหยั่งถึงหมดเพราะฉะนั้นไอ้วิปัสสนาเป็นชื่อของปัญญาปัญญาที่พิจารณาทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันพิจารณาหมดเลยครับ ถ้ารอให้สิ่งนั้นๆเกิดก่อนแล้วค่อยพิจารณานะครับ อบายนี่เราต้องไปสู่อบายก่อนใช่ไหมค่อยพิจารณา ต้องตกอเวจีก่อนอุ้ยอเวจีนี่มันทุกข์ขนาดนี้ไประลึกรู้ที่นั่นเลยเป็นไม่ได้ไหมครับไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะเป็นการพิจารณาปัญญาที่พิจารณาแล้วหยั่งถึงว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราจะได้เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัย บางอย่างก็ไม่ต้องเกิดภายในนะครับ ยกตัวอย่างพระนาคสมาละไปเห็นหญิงร่ายรำท่ามกลางถนนท่านต้องไปร่ายรำก่อนแล้วค่อยกำหนดจิตตชาวายโยนั่นไหม ไม่นะครับท่านเห็นร่ายรำแล้วท่านหยั่งถึงจิตแล้วซึ่งเป็นสมุฏฐานให้ร่ายรำแล้วพิจารณาโอ้อาการเหล่านี้ไม่เที่ยงหนอสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอก็เจริญวิปัสสนาบรรลุเลยนะครับ ไม่ต้องไปร่ายรำแบบเขาก่อนแล้วค่อยกำหนดรู้ไอ้สภาวะอันนั้นนะไม่ใช่นะครับ เป็นเรื่องของปัญญาที่เข้าไปวิจัย ยกตัวอย่างถ้าเอาราคะมาเกิดนะเอากามฉันทะเนี่ยนะฮะ กามฉันทะนิวรณ์เมื่อกามฉันทะมีอยู่ณภายในจิตก็รู้ชัดว่ากามฉันทะมีอยู่ณภายในจิต กามฉันทะที่ไม่มีอยู่ณภายในจิตก็รู้ชัดว่าไม่มีอยู่ณภายในจิต กามฉันทะที่ยังไม่เกิด จะเกิดด้วยประการใดรู้ชัดประการนั้นด้วย ที่เกิดขึ้นแล้วจะละได้ด้วยประการใดก็รู้ชัดประการนั้นด้วยที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปด้วยประการใดรู้ชัดประการนั้นด้วย แล้วพิจารณาเห็นแบบนี้ทั้งภายในบ้างพิจารณาเห็นแบบนี้ทั้งภายนอกบ้างพิจารณาเห็นแบบนี้ทั้งภายในและภายนอกบ้าง แล้วพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นบ้างพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมบ้างพิจารณาเห็นธรรมดาทั้งความเกิดและความเสื่อมบ้างเป็นต้นนั่นเอง เอางี้ถามว่าชีวิตมีครอบครัวเป็นทุกข์ไหมครับ คนมีครอบครัวมีลูกเยอะๆเป็นทุกข์ไหมครับ ทุกข์เนี่ยถามว่าเราต้องไปมีด้วยไหมจึงจะรู้ว่ามันประจักษ์สภาวะทุกข์อันนั้นเนี่ยนะจะไปลองดูก่อนให้มันซึ้งไปเลยนะต้องขนาดนั้นไหมครับ พอแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกันถ้าเข้าไปพิจารณาแล้วหยั่งถึงก็เพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไปเป็นหมดก็แย่เหมือนกันนะครับ หรือว่าโหนี่เราจะเข้าใจซึ้งในพุทธคุณนะเราต้องเป็นพระพุทธเจ้านะจึงจะซึ้ง เลยไม่เจริญพุทธานุสติเลยอันนี้ก็เสียหายนี่ก็เลยทงเกินไปเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นควรพิจารณาในการสามนะครับวิปัสสนานี้อารมณ์ใน ต้องไม่ลืมว่าวิปัสสนามีอารมณ์7อารมณ์ที่เป็นอดีตอารมณ์ที่เป็นอนาคตอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันอารมณ์ที่เป็นภายในอารมณ์ที่เป็นภายนอกอารมณ์ที่เป็น อัจฉตะและก็เหทะปริตารมณ์กับมหคตารมณ์ สรุปแล้วพิจารณาหมดเลยครับ เป็นเรื่องของปัญญานะครับปัญญาเนี่ยนะพิจารณาหมดเลย นั้นบางอย่างไม่ต้องรอให้เกิดก่อนมีไหมครับข้อปฏิบัติเนี่ยนี่นะ โดยเฉพาะกามฉันทะนะเธอไปทำให้มีกามฉันทะก่อนนะแล้วเธอก็พิจารณากามฉันทะ อันนี้ไม่มีแน่นอนครับมีแต่ทำยังไงให้กามฉันทะให้มันซาที่สุดให้มันเบาที่สุดแล้วจะได้พิจารณาอันนั้นได้อย่างเต็มที่ ถ้าระหว่างกามฉันทะกลุ่มรุมนะแล้วค่อยระลึกรู้นี่นะครับผมเชื่อว่าสังฆาทิเศษแน่ถ้าไม่สังฆาทิเศษก็น่าจะปาราชิกถ้าไม่ปาราชิกก็ต้องสึกออกไป ถ้ารอสภาวะอันนั้นมันเกิดก่อนนะครับ มีแต่สร้างความเสียหายนะครับ <laughs> นี่ก็คงใช้เวลาแต่เท่านี้ก่อนนะครับ
วันนี้ก็ใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้ ด้วยผลแห่งกุศลที่ได้ฟังธรรมนี้ก็ขอให้ได้เห็นพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าที่แสดงธรรมเพื่อความพ้นทุกข์รู้จักความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ทั้งหลายที่ปฏิบัติเพื่อดับทุกข์และก็พระนิพพานที่พระพุทธเจ้าแสดงถึงก็เป็นธรรมะที่นำออกจากทุกข์ก็ขอให้ประสบกับพระนิพพานเป็นที่พ้นทุกข์โดยทั่วหน้ากัน ในที่สุดนี้ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านตลอดไปก็อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเจริญพร